พี่น้องป้องปายสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเที่ยงใกล้จะบ่ายๆโมงนะคะ ทุกคนยายบนพาชมดอกไม้ก่อนจะกินข้าว ก่อนจะกินข้าวเที่ยงนะคะทุกคน สวยงามมากหอมหอมหอม หอมมากทุกคน สุดยอดอะ่ะ มึงเนี่ย เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่พี่น้อง มึงช่อนี่ดิ อือหือ สุดยอดดอกไม้ แล้วเบิ่งช่อนี่กำลังสิบาน ช่อนี่พี่น้องกำลังสิบาน สี่ดอก ข้างบนนี่เด้บ่นี่เดี๋ยวบุสิได้ตัดใบอันนี้ออกเนี่ยเนี่ยมันมาเกี่ยวกันนี่ เบิ่งข้างบน บน ดอกอันนั้นก็สวย ดอกชนชมก็สวย ชนชมก็สวยนะคะทุกคน ดอก ดอกอันนี้ก็งาม ดอกอัน อิหยังก่อน โปยเซียนอืม ดอกโปยเซียนก็สวย ดอกกุหลาบก็สวยดอกเฟื่องฟ้าก็สวย ดอกเฟื่องฟ้าก็สวย ดอกดาวกระจายนู่นก็สวย นะคะดาวกระจายนั่นก็งาม เฟื่องฟ้าก็สวย กุหลาบกำลังกำลังจะ ออกดอกอีกแล้วทุกคน ชวนชมกับกับอะไรเนี่ย ออ ดอก โป๊ยเซียนอืม โป๊ยเซียนทุกคนสวยงามมากกุหลาบกำลังออกช่อเห็นบนแต่ว่า ย่านแม่นนั่น ย่านแม่นบ่งลงอยู่ เพราะว่าเพียลงพี่น้องเพียลงเพราะว่าดอกมัน รู้สึกว่ามันจะไม่โตอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวบุญจะไปเอายาขาขาเพียมาฉีดกันเห็นไหม มันไม่โต ดอกมันบ่บาน ถ้าดอกเขาบานเขาจะดอกใหญ่มากดอกขนาดนี้เลย ไปกินข้าวพี่น้อง ยายบนต้ม มาม่าต้มยำนะคะมื้อนี้มาม่าต้มยำ หาเด็ดดอกใดที่มันโรยแล้ว ทุกคนจ๋า โอ้ยผุนผุนช่อโอ้ยสิได้เอายามาฉีดพี่น้อง ยายบนกะข้าแต่เฮ็ดปลาเฮ็ด ของเลยบ่ได้มีเวลา อืม สวย กินข้าวกินข้าว ไอ้ยังกินข้าวดิยังกินข้าวยายบนพี่น้อง ต้มมาม่าใส่ผักใส่ หมู ข้าวด้วยกัน แดดห่อนแห้งทุกคน แดดร้อนมากเสียงปลาบ่อนตุ่มตุ่มอยู่ ยายบนการแพ็คของ แพ็คของให้ไว้ถ่าลูกไปส่งเขา อ่านลูกเขยกับลูกสาวพากันเฮ็ดไปเฮ็ดใบขับขี่อยู่บุรีรัมย์ ยังบ่กลับ บัดนี้ลูกชายก็ ถ่าเฮ็ดปลาซอยก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้ปลาเขาเจ้าบ่ได้มาให้ ปลาสูบสางเขาเจ้าบ่ได้มาให้บัดนี้ก็เลย ยายบนว่าสิไป ตลาดนัดช่วงบ่ายๆนี่ล่ะบ่ายสามนี่ล่ะ ตอนนี้ก็ตลาดก็บ่ทันได้ตั้งดอก ก็พ่อค้าเขาสูบสางเขาก็เอาไปขายหั่นรวมขายอยู่หั่นนะ มื้อนี้กิน มาม่าต้มยำใส่หมูพี่น้องใส่ผัก คือยาก อืม ฮ้อน สิตบท้ายด้วย มะขามหวานกวนกับข้าวเหนียว กินได้ปูบูดออกว่า เขานี่กินอันหนึ่งแล้วมันก็สิอิ่มไปตัวน้ำมันบ่ หลานกลับไปโรงเรียนมื้อนี้วันจันทร์ พ่อใหญ่เหม่ง พ่อใหญ่เหม่งบ่ได้หยุดงาน มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้วันจันทร์ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าสองอาทิตย์เงาะก็ได้ มื้อนี้ยังบ่ทันได้ทักมาอยู่นี่ นอนบ่ทันตื่นเลยบุ เพิ่นหัดเว้าไทย หัดเว้าไทยนำยายบุญ ผมคิดถึงคุณเมาเมา ยายบุญว่ามันแม่นเมาเมา เมาเมาน่ะมันคนกินเหล้าตัวนั้น เมาเมาอ่ะถ้า เป็นแนว อังกฤษเองเลอิงแลนด์อยู่ว่าว่าเมาเมาเนี่ยก็คือคน drink วิสกี้ drunk อ๋อแล้วว่าโอ้โอ้เมาเมาเมานี่ มันหมายความว่า อ่า drunk แม่นบ่แม่นก็เลยว่าคนเมา มากมากอยู่บนมามากมากก็คือ very much หรือ a lot a lot I miss you a lot สอนกันซุมื้อ มื้อละคำสองคำ หัดเว้ามื้อละคำสองคำแล้วก็ได้ ผมคิดถึงคุณมากๆผมรัก ผมรักอ่า เลดี้ติงตองมากๆ เพิ่นว่าอย่าบ่นเลดี้ติงตอง แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง น้ำเช้าน้ำขึ้นหนาว น้ำเว้นฮ้อน ตลาดนัด กำลังรถกำลังลังไป ตลาดนัดเมืองย่างก็พูกกลาง <laughs> พอพื้นแล้วไปดิ้งตองมาเป็นไง สองอาทิตย์เพิ่นเอาบักฟ้อยไปฝากเลี้ยง เขาพา เขาพาบักฟ้อยไปเที่ยวทะเล ฟ้อย happy ฟ้อยมัก นะ ฟ้อยชอบฟ้อย happy happy กับทะเล เขาเป็นหมาที่โชคดีแห้งเพิ่นว่า เราจะเลี้ยงหมาให้เขาฟัง เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่บ่หาเด้ หน้าเฮาหยังเนาะบ่ะ ยายบลเอาหมาบักเพนด้า ลูกเขยกับลูกสาวเอาไปไว้บ้านพ่อเขาแล้วพี่น้อง เอาไว้นี่มันกัดเด็กน้อย มันกัดมัวเป่า มันกัด มันกัดคนมันหวงบ้าน เขาเรียกไปไว้บ้านพ่อดอง ลูกเขยไปบ้านไว้บ้านพ่อเขา น้ำมือเสาขึ้นซาเลี้ยงไปเลี้ยงวัวไปเลี้ยงวัวน้ำ น้ำพอดอง พากันซื้อแนวกินซื้อไก่ซื้อหยังไปให้เรื่อยล่ะ แทบสิซุมือล่ะ ซื้อไก่เทละหาไม้สิบไม้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ว่าจะให้มัน ตามบ่กิน กินไก่ คือทอดมันเลี้ยงมันก็คือทอด แต่เฮากลับ ไปตลาดซุมื้อไปหาเอา มันก็จำเขาได้เก่าเห็นเขาก็แล่นใส่คือเก่า แต่อยู่หันมันไม่หมา มันไม่หมาคอกเดียวกัน แม่เดียวกันสามตัวอยู่หัน ก็เลยเล่นกันดี ไปอยู่ใส่เขาก็ติดนั่นแหละว่าพูดถึงว่าหมาเนาะ พ่อค้าปลาอยู่บ้านที่ยายบลเคยเอาน้ำเล้ามือละสี่สิบห้าสิบโล ตอนนี้ปลาบ่มีได้มือละสี่โลห้าโลมาให้ยายบลน่ะมันบ่พอ ยายบลเลยต้องออกตลาดอีก พอกินข้าวกันมันสิเจ็บท้อง คุณยายเหม่ง คุณยายเหม่งช่วงขอความมาแล้ว Good morning แล้ว darling Good morning darling beautiful แล้วอ่ะ นี่คือคำทักทายของเราซุม เบิ่งเขาหนึ่งเขาไว้มื้อนี้บ่มีคนจก <coughs> หลานก็ตื่นขึ้นมันก็กินขนมปังใส่นมแล้วมันก็ไป ลูกชายยายบนมันก็กิน มันอยากหยังก็เฮ็ดกินเอา เขามันก็บ่จก เบี้ยดอกไม้กูเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่าจากมันสิยังบ่ยัง เบี้ยดอก ดาวกระจายกับดอก ชุนชุนยังก็ดอกชุน บานชื่น เต็มแล้ว วันนี้เล็กน้อยมาเล่น อันนี้กินมากินเนี่ยมันก็ ถิ่มเรื่องนี้ หมด แซ่บ กับข้าวเหนียวคุยเอาพี่น้อง กินแล้วก็อ้วน หอมดอก หอมดอกกุหลาบ น้ำมาโศกกับน้ำมาเลี้ยงหอม หอม นี่เขาว่ากินกุหลาบหอมกินกุหลาบแมนเลย หอมแห้ง ไปปิ้งปลาตัวบ่เนี่ย จากปลาขาวไปเต็ม ตะแกรงเนี่ย ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งมาเด้อ ส่งให้ตามคิวนะคะ สั่งก่อนได้ก่อน <laughs> สั่งทีหลังได้ทีหลัง ปลาช่อนแดดเดียวปลาช่อนย่าง ปลาขาวตากแห้ง พริกปลาทูปลาร้าบองผัดสุก พริกปลาทูแมงดา แมงดาก็มีเลยเด้อแมงดาเมื่อวานเนี่ยมาสี่สิบตัว ตัวละสิบห้าบาท ใครอยากได้ก็สั่ง เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แต่ตำแก้ว ทักทายกับพ่อใหญ่เหม่งกันพี่น้อง ส่งข้อความหาเยอะบุญแล้ว กินแล้วก็สิ ไปกับปลาปิ้นปลาแล้วก็บ๊ายบายก็สิ ออกตลาดขี่รถตากแดดอีกคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าหน้าบ่ดำดอกพี่น้อง ถ้าครีมพอได้อยากได้ครีมที่บนใส่อยู่นี่ก็สั่งมาเด้อ <laughs> มีมีขายคือกัน